นี่ ต้มปลานิลนะคะเด้อ ถอดเนาะ ค่อยเอิ้นขูด ภาษาไทยกับภาษาผู้ไทยเด้อค่ะเด้อ มาเจอกันแล้วมื้อนี้ อันนี้ปลาตัวเมียนะ ตัวผู้มันจะเป็นสีดำๆ เด้อ นี่ตัวเมีย
โอ้ จริงเหรอ นี่ความรู้ใหม่เลยนะ คือปลาตัวเมียเหรอ
เออ นี่มันจะอ้วนๆ ตัวผู้มันจะออกดำ
ๆ ตัวเมียมันจะตัว
นี่ตัวเมียเราจะดูนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ตัวผู้ นี่ตัวผัวนี่
อ่า
นี่ตัวเมียมันจะกลมๆ นี่ มันจะสั้นกว่ากันนะ
เห็นไหมคุณหวาน
มีพี่โจ้ มีน้องแนนด้วย ตะมอกเบิ่งหม้อหุงข้าวนี่ด้วยหัวหน้าเด้อ
ปู่ของอมรินทร์นะคะ วันนี้
มันพังแล้วครับ เครื่องเก่า มันหลุด
บ้านน้อยหลังนี้สูบเคียเสียจริง
ส้มดีจ้า หวัดดี
ใส่ตลาดใด
ตลาดเต่างอย
หันหน้าให้ FC ดูหน่อย พี่แนนเข้าไป
เอาแซ่บๆ นะ
มีแต่ตัวคนตัวใหญ่ๆ
เฮ็ดกับข้าวก็ซ้อนกันเฮ็ดเนี่ย
เอาที่สบาย
อันนี้คือมือป้าถอน
น้ำจิ้มของนัด
ป้าถอน ดึงหัวหอมแดงให้ค่อยหน่อยจากสองสามหัว
เนาะ ต้มยำปลา
เหมือนพันหุงไหม
แล้วก็กินกาแฟปุ๊บก็ยังหลับ
บอกนะ อาสาตามบ่าย คอยได้นี่
เห็นได้กินข้าวตัวนี้
มากินข้าวนะ มื้อแรกกับข้าวตุ๊บตามเนาะ
ครับ